เดี๋ยวเอาเขาอ้ายไปกินเด้อเนี่ยมาเอาเขามา
สบายใจค่ะ
อ่าสบายขึ้นพ่ออ้ายก็สบายใจเนาะอ้ายก็เป็นให้ทุกเรื่องของพี่น้องเฮา เอานี่เอาเขาไปสู่หนูกองหนึงไอ้ลูกกองหนึงเด้อ เอาอย่างหน่อยๆมาอ้ายก็ได้กินเขาละกันน้ำใจอ้าย เป็นกำลังใจให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำทุกคนล้วนมีปัญหาทั้งสิ้นตราบใดที่ยังมีชีวิตและลมหายใจก็ต้องสู้ต่อไปอ้ายยังสู้เลย มาได้ใส
บ้านเฮา
ลุกขึ้นนั่งไม่ต้องนั่งตามมายืนยืนเสมอไปเลยนี่หยังให้รับใส่ มาได้ใสมาได้จังโมงนี่ ฮะ
เมื่อคืนก็มา
ฮะ
เมื่อคืนก็มา
เมื่อคืนก็มา
เมื่อเช้าก็มาถ่ายแต่เก้าโมง
มือเศร้าก็มาถ่ายแต่เก้าโมง
มาสองสามวันแล้วพี่
เหรอ มาจากไสนี่กินข้าวมาหรือยังนี่ ฮะ
ว่าแต่กินข้าวแต่เมื่อวานเนี่ย
บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานโอ้ตายแล้วมาหาเฮ้ย บอดเอาเขาติ๊บนึงเออมาแจ้งให้เขาน้อยน้อยน้อย
หนูบอกกินนะพี่
เออน้อยคน
ลูกสาวถ่ายอยู่เพื่อนลูกสาวหนูก็ยังว่าได้กินด้วยกันค่ะ
เออบ่เป็นอย่างเดียว อะไรก่อนนะ
ลูกสาวหนูก็ว่าได้กินด้วยกัน
ลูกสาวกับพ่อท่านได้กินด้วยกันลูกทุกคน เอาขอเขาก็อีกกดเลยนะสองกอง เอากะเพรา โอ้ไข่เจียวหมูสับร้านเขาสองกองเด้อเพิ่นมีลูกสาวฮะเทือลูกกินบ่เผ็ดโอ้ยนอแต่ละมือแต่ละเว้น อยู่จังหวัดใดนี่
เรื่องราวอุบลค่ะ
เอาคนอุบลบ้านเฮาบ่ดิ
แม่นค่ะ
ถนนประชาสันติวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
หนูอยู่บ้านหนูเช่าบ้านอยู่บ้านหน้าหนุนผลค่ะ
สกาวเดือนส่งเสริม สวัสดีที่ไสก็
บ้านหน้าหนุน
บ้านหน้าโหนน บ้านหน้าโหนนวารินแม่นบ่ ไอ้ก็บ่จักปานไหนข้อมูลท้องถิ่น อ่าน้องลาบอกว่าพี่จอนนี่ขออ่าสั่งข้าวกล่องสองกล่องเด้อเดี๋ยวให้แม่กับอ่าให้เพื่อนนี่เอาไปสู่ลูกคนกิน เอาเขาเรื่องมีหยังถึงไหนมาหาอ้าย
หนู เอาเรื่องแรกก่อนนะคะมอไซค์คัน ของเกียรติสุนนท์
อืม
หนูออกมาหนูหนูมีรถคันหนึ่งที่ว่าผ่อนจบแล้วหนูออกคันนี้มาว่าจะเอามาขายของบัดนี้พ่อกับพ่อกับแม่เลี้ยงก็บอกว่าเพิ่นบ่มีรถใช้ ให้ให้เพิ่นซะเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่ายค่างวดเองดอก
อืม
บัดนี้เพิ่นจ่ายได้ประมาณ ปีหนึ่งหรือบ่ถึงบ่ถึงสองปีแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาเพิ่นบ่จ่ายหนูบอกว่าให้เอารถไปคืนเพิ่นก็บ่ยอม บัดนี้ก็เรื่องรถคันนี้อีก เพิ่นเอารถไปล้มไปโรงบาล เขาให้ใช้สิทธิ์ พรบ. รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หนูก็เป็นคนเดือนเดือนเดินเรื่อง
หรือไหนต่อเอาเอาต่อ
พอเป็นเป็นแค่พ่อเลี้ยงแต่ลูกเขาบ่มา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 แล่นกันเอา พอหนูแล่นจบปุ๊บ พอ พรบมันขาด โรงบาลให้จ่ายแปดพันห้า หนูก็แล่นเรื่องไป สภ. ไปนั่นไปนี่แล่นแล่นหมด แล่นแบบ ทั้งมื้อเลย พอตกตอนค่ำปุ๊บ ลูกเพิ่นสามคนมาร่วมกัน พ่อก็บอกให้ฟัง หนูก็เลยบอกว่าพ่อ เงินโรงบาลน่ะแปดพันห้าเด้อเพิ่นให้ผ่อน ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นเว้าขึ้นว่า เงินนี่แสดงว่ามึง เงินนี่แสดงว่ามึงเอา เขาว่าแนวนี้เขาว่าหนูหน้าเงิน หนูก็ว่าเอ้าเว้าจั่งซี้บ่แม่นพี่แม่นน้องกันบ่ เขาบอกว่า พวกกูบ่เคยคิดว่ามึงเป็นเอื้อยเลย มึงก็แค่พ่อพ่อกูเลี้ยงมาจนใหญ่ซื่อซื่อ บัดนี้เรื่องหนี้ค้ำประกัน หนูไปค้ำให้ลูกชายเลา ลูกชายเลาใช้คำพูดว่าก่อนหนูสิค้ำน่ะใช้คำพูดว่า พ่อเขาเลี้ยงใหญ่มา ตอบแทนบุญคุณพ่อเขาบ่ได้บ่ หนูก็จำใจต้องเซ็น บัดนี้ มันก็ไปขายปลาขายหยังมันก็ไปเล่นสล็อตนำ บัดนี้บ่มีเงินส่ง แม่กับพ่อเพิ่นบ่เอาหนู เพิ่นตัดสินใจส่งลูกชายเพิ่นหนี ก็ ที่แรก ทะเบียนบ้านหนูอยู่บ้านห้องซันบึงหวาย แม่แม่ไล่ออกจากบ้านแม่ ให้ออกจากทะเบียนบ้าน บ้านเลขที่สองนี่เป็นบ้านอาซึ่งพ่อหนูเสียชีวิตไปแต่ลูกหนูยังน้อย หนูอยากแบบ
อ่าสรุปสรุปแต่มาหาอ้ายเพื่อแบบไหนให้อ้ายซอยแบบไหน
หนูยังยังรู้ข้อกฎหมายคือว่า ถ้าหนูยอมรับได้สามพันนี่ก็จะเอา บ่บ่ใส่ดอกแต่ให้หนูหนูซอยต้นสามพัน ก็คือเอาหนูออกจากการเป็นคนค้ำได้บ่
หนีนอกระบบบ่
แม่นจ้ะ
พวกใดพวกใดหูบ่ พวกใดปล่อย
น้อยเคนมาค่ะน้อยเคนมา
ฮะ น้อยเคนมา เออน้อยเคนมานะถ้าช่วยเขาได้ช่วย ช่วย ช่วยพี่จอนนี่ไปด้วยกันหน่อยนะซิโตนเขาน้อยไอ้น้อยเคนมาเป็นอะไรเป็นบริษัทหรือยังไง
เป็น หมู่คือกันค่ะก็เป็นเงินกู้ดอกร้อย
หรือกูดอกลอยคุณอยู่ทางไหนวะ บอกกันว่านั่นได้สิได้ตามหาเจอตัวให้เจอหน่อยเคนมาบ่ พวกพวกดอกลอยเป็นบ่
แม่นจ้ะ
เออ
หนูหนูก็
เอาจนว่าหนี้เข้าไปกู้เขาก็เอาไปคืนเขาแต่ไอ้นายทุนเงินกู้ ฟังอ่าหากคุณเห็นคลิปนี้แล้วอยากเมตตาเขายังไงคุณก็พิจารณาดูนะแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้เขาเบี้ยวคุณนะ
หนูบ่ได้หนีนะนี่หนูบ่ได้หนีบ่ได้หยังนะคะโทรศัพท์หนูหายทีนี้บ่มีเบอร์มีหยังหนูก็เลยบ่ได้ส่งให้
อืม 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 เขาอยากหมายถึงว่าอยากอยากเอาต้นขึ้นสามพัน
แต่ว่า ไม่ หนูเป็นแค่คนค้ำค่ะ
อ๋อเป็นแค่คนค้ำด้วย
เป็นแค่คนค้ำ
แต่มาบีบเอากับคนค้ำ เห็นบ่
พ่อแม่เลือกที่จะให้หนูใช้หนี้
อืม
เขาส่งน้องชายไปกรุงเทพ
เออโดยที่หนูไม่ได้กู้หนูแค่คนค้ำ
หนูแค่คนค้ำ
แต่เขามาตอนนี้เขาให้หนูเป็นคนส่งดอก แม่นบ่
แม่นค่ะ
รับผิดชอบนี้
เขาจะให้เขาก็จะให้คนค้ำรับผิดชอบหนี้
อืม
หนูก็เลยอยากมาปรึกษาพี่ว่า หนูจะจ่ายสามพัน
อ่า
ภายในสิบห้ามื้อ
อ่า
โอนละห้าร้อยห้าร้อยภายในสิบห้าสิบห้ามื้อ
อ่า เอาเป็นว่าอ่ะเข้าใจแล้วเอาเป็นว่าน้อยเคนมาเด้ออ่าน้องเขาประสงค์เนี่ยเขาคือคนค้ำเขาประสงค์จะใช้หนี้คุณหากคุณเห็นคลิปผมช่วยกรุณาเมตตาเขาช่วยกันกับผมหน่อยละกันถือว่าผมขอผมไม่ได้บอกให้เขาเบี้ยวคุณนะ
เอาเอาชื่อหนูออกจากคนค้ำ
เขาประสงค์ที่จะชดใช้หนี้คุณอยู่หากคุณ เห็นคลิปนี้กรุณาสงเคราะห์เขา ร่วมกันกับผมหน่อย ผมก็ปวดหัวหลายเรื่องนะกะซิโตนน้องมัน เอาเป็นว่า ขันแม่น เจ้านี้มาเจอหนู เอิ้นเจ้านี้มาคุยตัวหนาอ้าย นะเดี๋ยวอ้ายสิพิจารณาอ้ายสิคุยซอยเด้อ อ้ายบ่ได้หนูเบี้ยวเขาบ่ให้พวกหนูหนีหนีหนีหยังเขาเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ นะแต่ก็ต้องชดใช้ได้ถูกต้อง
หนูบ่หนีค่ะหนูบ่ได้หนี
ถูกต้องตามระเบียบของข้อกฎหมายอันว่าเพียรดอกที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวอ้ายสิได้ดำเนินการไปตามจับกุม นะ เออ ก็เอาเป็นว่ามีแค่เรื่องนี้เนาะก่อนเรื่องแรกเนาะ
อ่าเรื่องที่สองพี่วิ
ยังมาแล้วเอา
พี่วิโรจน์โทรศัพท์หนูเสียเด้อค่ะหนูเลยบ่ได้ส่งอันนั้นให้
เอาเอา เอาดอก
เดี๋ยวมันเป็น หนูไล่ถูกออกไล่ออกจากบ้านหนูก็เลยกู้มาเช่าห้องอยู่กับลูก
อ่า จักจักเจ้านี่จักเจ้า
ยังยัง ยังอยู่สิบสองมื้อน้องจำได้อยู่
ว่า อืมซื้อหยังซื้อหยังไล่นี่ซื้อหยัง
น้องมีน้องน้องจะโอนให้
อ่าอ่าบอกเพิ่นไปเอา
อ้ายวิโรจน์
นายวิโรจน์ เบิดแล้วเนาะเบิดเรื่องให้ไอ้ซอยแล้วเนาะสบายใจขึ้นแน่บ่ เดี๋ยวเอาเขาไอ้ไปกินเด้อเนี่ยมาเอาเขามา
สบายใจค่ะพี่
อ่าสบายขึ้นพ่อไอ้ก็สบายใจเนาะไอ้ก็เป็นให้ทุกเรื่องของพี่น้องเฮา เอานี่เอาเขาไปสู่หนูกองหนึงให้ลูกกองหนึงเด้อ เอาอย่างน้อยๆมาไอ้ก็ได้กินเขาละกันน้ำใจไอ้ เป็นกำลังใจให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำทุกคนล้วนมีปัญหาทั้งสิ้นตราบใดที่ยังมีชีวิตและลมหายใจก็ต้องสู้ต่อไปอ้ายยังสู้เลย เออ
ให้อ้ายซอยซื้อนี้แน่ จะเอาทุนไป
ไอ้มึงยังมาขายกูอีกยังอีก
ไป จะเอาทุนไปซื้อของขายมื้ออื่นค่ะ
<laughs>
มื้อคืนหนูเอาของมาขายพี่มันขาย เขาบ่ซื้อ
ยังอีก
หนูก็เอาไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วุ้นหนุนโอเคพ่อยากอ่ะเอาเป็นว่า อ่าสาววาลินครับกินน้ำตานะครับ ปวดหัวแต่ละมือแต่ละเว้น เอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆอย่าห้องให้ เด้อเป็นกำลังใจเด้อ คอยสู้ไป ยังมีคนที่เขาเดือดร้อนกว่าหนูอีกมากมาย นะที่เขายังสู้กว่านี้ บางคนเขาแหง
หนูเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้านำบางทีหนูก็บ่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วค่ะ
อืม อ่าเอาโอเค อ่ะครับ เอาตามนั่นละโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ